เป็นไงครับพ่อตอนนี้สถานการณ์ชายแดนสงบหรือยังครับพ่อ
เออสงบอยู่เงียบอยู่
โอ้ ครับครับผมตอนนี้ก็ดีดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับพ่อ
เออ คิด
อืมครับ
ว่าจะดีขึ้นนั่นแหละถ้าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่หลอยอีก
อ๋อครับครับพ่อโอ้เพราะว่าบ้านพ่อนี่เขาตะแบกนี่รู้สึกจะติดเขมรเลยใช่ไหมพ่อ
เออมันก็ติดนั่นแหละ
โอ้ครับครับครับพ่อเอานะครับผมยังไงก็ขอให้คุณพ่อกับครอบครัวปลอดภัยนะครับผม
ติดชายแดน ครับครับ
ครับครับผมวันนี้ก็จะโทรมาขอแนวทางของคุณพ่อนะครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่นะพ่อ เขาเขาคอมเมนต์ว่าบอกให้ตามเลขคุณพ่ออย่างเงี้ยครับผมเป็นชุดบนล่างอย่างเงี้ยครับพ่อ
อืม อืม
ครับครับเพราะว่า เอฟ ซี ที่รอแนวทางของคุณพ่อในช่องนี้ก็ยังมีอีกหลายคนเหมือนกันนะครับพ่อ
เห็น เอฟ ซี เห็นโทรมา หลายคนอยู่เห็นโทรมาเอา ช่วงใกล้หวยจะออกกันแหละ
อ๋อครับครับพ่อโอ้ยพอดีอันของสุดท้ายอันแอดมินก็ไม่อยากโทรไปรบกวนคุณพ่ออย่างเงี้ยครับกลัวแบบกำลังหลบหลบกระสุนอยู่อย่างเงี้ยครับพ่อก็เลยไม่อยากโทรรบกวน
หน่อยบางบางมือกันอยู่ในบังเกอร์เดียว
โอ้หลบอยู่ในบังเกอร์เลยใช่ไหมพ่อ
แม่น
อืมครับครับผมแล้วแล้วมันมีมีกระสุนตกใกล้ๆบ้านพ่อบ้างไหมครับ
มันก็บ่ตกไกลปานใดแล้วมันก็ห่างประมาณเนี่ยสิบกิโลนี่แหละ
โอ
สิบโล้
ครับครับผม
แต่ว่าลังลูกลังลูกมันก็ข้ามหัวไปพุ่นน่ะลงละหานทรายพุ่น
โอ้ครับครับพ่อ อืม แล้วได้ได้ยินเสียงไหมพ่ออันตอนลูกปืนมันข้ามหัวไปพ่อ
มันผิดสังเกตอยู่มือมันมาน่ะมันดังแซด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 ไปเลยเนาะ
โอ้ครับ
บ่บ่พอก้าวก็ว่างพุ่นล่ะโอ้ยดังสนั่นทั้งเปิดทางละหานทราย
ครับ อืมมันสะเทือนไหมพ่อเวลาลูกปืนมันตกลงดิน
โอ้ยมันดังแห้งมันสะเทือนน่ะเนาะตั้งแต่สีดังแผด
โอ้ โอ้โอ้แสดงว่าตกลงดินแบบสังกะสีหลังคาบ้านนี่สะเทือนสะเทือนเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่น
อ๋อครับครับพ่อ อืมแล้วอันงวดก่อนนะสูตรที่คุณพ่อทำที่เราทำกันแต่ก่อนที่มันเดินดีๆมันเข้าไหมพ่อ
งวดก่อนนี่มัน มันมันเข้าอันมันมาอันหกศูนย์ยังวะ
อ๋อสูตรอันนี้สูตรอันไหนพ่อ
สุด ล่างล่าง
โอ้ครับครับอ๋อไปถึงสูตรอันใหม่ที่เราทำกันใช่ไหมพ่อ
อืมแม่น
ครับครับแล้วไอ้สูตรตัวเก่าแล้วพ่อที่เราใช้สูตรห้าตัวนั่นแหละครับ
สูตรห้าตัวสูตรห้าตัวมันก็ มันก็ เข้าแน่บ่เข้าแน่แต่แล้วก็มัน
อืมครับครับผม
เนี่ย
อืมแต่ว่าพักหลังมันดูแปลกๆเนาะพ่อเนาะเพราะแต่ก่อนนี่มันถูกเป็นสิบงวดเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
แต่ว่างวดนี้ งวดนี้อัน สูตรสิบหลักสิบล่าง สองโตกับหลักหน่วยล่างสามโตมันสิเข้าบ่แต่ว่างวดของหันมันเข้าอยู่แต่ว่า หันบ่ได้เอา ให้ผู้ใดวันเถาะ
อืมครับครับพ่อ
ต้องตามเบิ่งมันสิเข้าอยู่บ่ว่าซั่นดอก
ครับครับก็ถือว่ายังมีสูตรที่เข้าอยู่ใช่ไหมพ่อ
มีมีเข้าอยู่
อืม ครับครับผม
สูตรเอาเอาเฮาก็เอาสูตรที่บ่เข้าเฮาก็บ่ต้องเอาแล้วบัดนี้
ครับครับพ่อ ก็คือคุณพ่อนี่บางทีก็พัฒนาสูตรไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ปรับไปเรื่อยตัวมันจังไดมันบ่เข้าเนาะ
ครับ
สองตัวลองปรับสองตัวสามตัวเป็นอีก
ครับ แล้วสูตรสูตรที่พ่อจะเอามาลงอันวันนี้นี่เป็นเป็นสูตรสูตรใหม่หรือว่าสูตรเก่าครับพ่อ
สูตร สูตรใหม่ สูตรใหม่สูตรใหม่แต่ว่ามันงวดต้องหันมันเข้าอยู่นะ
โอ้ครับ ครับผมก็คือเข้าเข้าล่างห้าศูนย์ใช่ไหมพ่อ
แม่นห้าศูนย์หันห้าศูนย์
อืม ครับครับครับผม ก็คือสูตรล่างเดี๋ยววันนี้เอาสูตรล่างไปก่อนเดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายอาจจะได้ไปหาพ่อที่บ้านเนาะ
เออกันก็ได้
ครับครับพ่อพ่อ เอฟ ซี ก็บางคนก็โทรมาถามบางคนก็คอมเมนต์ในช่องอย่างเงี้ยครับพ่อรอเลขของคุณพ่อเนาะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่แต่ก่อนนี้เขาถูกกับคุณพ่อนี่หลายคนเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เขาเขาโทรไปขอเยอะอยู่ใช่ไหมพ่อ
โทรมา ประมาณห้าหกคนนี่ละ
อืมครับ อันมีมีตัวไหนบ้างพ่องวดนี้เลขเลขล่างงวดนี้ครับพ่อ
งวดนี้เลขล่าง เลขล่างจับคู่ให้มันมีอยู่สี่ตัว
ครับครับพ่อ
อ่า นี่มีสองสี่
สองสี่
ห้าสี่
ห้าสี่
เออแล้วก็ห้าเก้า ห้าเจ็ด
ห้าเก้าแล้วก็ห้าเจ็ด
แอน
อืม
ปีหัก
ครับ
หรือว่า เอฟ ซี เอฟ ซี อยากไปจับเอาเองก็ได้เพราะว่าหลักสิบมันมีสองกับห้า
ครับ
หลักหน่วยนั่น ที่มันชนมันสามตัวแต่ว่าคันเอาครบสูตรมันมันสิเป็นห้าตัวนะหลักหลักหน่วย
โอ้ครับครับพ่อ
หลักหน่วยมีศูนย์มีสี่มีเก้า
ครับ
มีเจ็ดมีแปดหลักหน่วย
หลักหน่วยมีห้าตัวหลักสิบมีสองตัวใช่ไหมพ่อ
แม่น
อืมครับผม
แต่ว่า แต่ว่าตัวชนมันหลายๆสูตรมันมีศูนย์สี่เก้านี่ล่ะที่ชน แต่ว่าคันคันเอาเบิดเต็มสูตรมันก็มีศูนย์สี่เก้าเจ็ดแปด
ครับ
หลักหลักสิบสองกับห้า
ครับ อืมครับพ่อแล้วสูตรตัวนี้นี่ที่คุณพ่อทำขึ้นมาใหม่พ่อได้ทำย้อนหลังดูไหมครับพ่อ
ทำเบิ่งอยู่
อ๋อมันเป็นยังไงพ่อนั่นนอกจากถูกห้าศูนย์งวดก่อนแล้วงวดถัดๆก่อนก่อนหน้านั้นถูกไหมพ่อ
ถูกถูกถูกจังว่าลองลองเบิ่งวัน
โอ้ลองดูงวดนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับครับลองดู
มันถูก มันถูกเบิกสิบ
ครับผมไม่แน่อันแบบทำย้อนหลังไปมันถูกถึงเวลามันอาจจะหลุดก็ได้นะพ่อเนาะก็ไม่มีใครรู้นะพ่อเนาะ
แต่บ่แน่คือว่าอันน่ะ
อืมครับ ก็ลองดูแต่ว่าคุณพ่อทำย้อนหลังไปมันเดินประมาณกี่งวดพ่อ
พุ่นแล้วตั้งแต่เริ่มปีใหม่เลย
โอ้ครับครับผม
อืมค่ะ
ปีใหม่เลย
ครับพ่ออืม ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะพ่อทำย้อนหลังไปแล้วมันโอเคก็เลยลองเอามาลงดูนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ แล้วแล้วมีตัวเด่นตัวเน้นไหมพ่อเลขสี่ตัวนี่พ่อ
ตัวเน้นก็มีห้าห้าเก้ากับห้าเจ็ดแล้ว
อืมครับห้าเก้ากับห้าเจ็ด
เออสองตัวน่ะตัวเด่น
ค่ะ
ครับครับผม ก็คืออันสูตรตัวนี้นี่คุณพ่อให้มาล่างก็คือออกล่างตรงๆอย่างนี้เลยใช่ไหมพ่อ
แม่นกลางตรงๆเลย
อืม
ที่ไอ้ที่ เห็นห้าเก้ากับห้าเจ็ดก็ลองลองหยิบไปรถลอตเตอรี่นั่น
ครับครับพ่อ
เจ็ดกับห้าเก้า
ครับครับพ่อเลขสวยอยู่นะห้าแผ่นห้าเก้ากับห้าเจ็ดเนี่ยพ่อ
อืม
อืม
ก็มันนี่สูตรคู่ขี้เพิ่นว่า เพิ่นว่าขี้ขี้เห็นมันนี่
โอ้ขี้ขี้
เออ หมอน้องหันว่าขี้คู่
โอ้
ก็มาหา
ครับ แล้วจะจะเป็นต้องกันบนไว้ไหมพ่อหรือว่าล่างอย่างเดียวเลยพ่อ
ล่างอย่างเดียวนั่นแหล้วมันมันบ่เคยบนจักเทื่อดอกลองเฮ็ดเบิ่งแล้วมันบ่เคยบนจักเทื่อเลย
ครับ
มีแต่ล่าง
ครับ ก็ก็ดีนะพ่อล่างอย่างเดียวมันจะได้ประหยัดงบให้ เอฟ ซี ด้วยอย่างเงี้ยครับพ่อ
นั่นแหล้ว
อืม ครับ
อย่างเดียว
ครับครับพ่อ ก็คือ อืมครอบครัวคุณพ่อนี่ ก็อพยพกลับไปอยู่ที่บ้านนานแล้วใช่ไหมพ่อ
เมื่อมาได้สามวันสี่วันนั่นละ
อ๋อครับครับพ่อ
เพราะว่าพอไปอยู่กับญาตินะไปอยู่กับญาติอยู่ทางฝั่งทางห้วยตะแหลงพุ่น
อืมมีแค่พ่อคนเดียวที่อยู่เฝ้าบ้านใช่ไหมพ่อ
แม่น
อ๋อครับผม คนที่อยู่บ้านก็ถือว่าอันตรายพอสมควรเลยนะครับพ่อเนาะ
ไปบ่ได้แล้วเพราะว่ามัน เหี้ย สงสารหมากับไก่
ครับ อืม ก็ยังมีคนที่อพยพออกมาจากชายแดนนี่หลายหลายครอบครัวหลายท่านเลยที่ว่ายังไม่ได้อพยพกลับไปนะครับ
แม่น
อืมเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบกำลังเฝ้าระวังอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ฟังเบิ่งเหตุการณ์อยู่นั่นแหล้ว
ครับครับผม
ก็เจ้า เจ้าก็ประชุมแล้วเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ
จะเป็นจังไดก็เขาเจ้าหยุดยิงอีหลีก็คนก็ดีอยู่
ครับพ่อ
ย่านแต่ มันจังไงล่ะ เสียใจบ่ได้นะ
ครับครับพ่อก็ไว้ใจอะไรไม่ได้หรอกเนาะ
แม่น
ครับก็ต้องแบบระมัดระวังตัวเอาไว้นะครับ แล้วอันสูตรบนสูตรบนงวดนี้คุณพ่อจะมีสามตัวให้ไหมครับพ่อ
ตัวตนดิ
ครับ
มีอยู่ สามตัวก็ได้
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นสูตรสามตัวเป็นอันหกตัวมาอันสามตัวเหมือนเดิมไหมพ่อหรือว่ายังไงครับ
สูตรสามตัวต่างหากสูตรสูตรหกตัวน่ะมันบ่เข้าอ่ะมันเข้าตัวเดียวสองตัวแค่นั้นนะ
อ๋อถ้างั้นเปลี่ยนทิ้งเลยใช่ไหมพ่อ
แม่น
ครับ
จึงได้มัน
ครับครับพ่อ ถ้างั้นเราเอาสูตรสามตัวอันตัวใหม่ที่คุณพ่อทำมาเอามาลงเลยใช่ไหมพ่องวดนี้
เออวางฐานะตั้งแต่เอา
ครับครับครับพ่อเอาถ้างั้นฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวสามตัวคุณพ่ออาจจะลงให้เป็นงวดแรกเป็นสูตรมาใหม่ใช่ไหมพ่อ
เออ
ครับผมแต่ว่าก็ไม่แน่นะพ่อสูตรมาใหม่สามตัวนี่อาจจะมาสามตัวตรงๆก็ได้นะพ่อเนาะ
วันนี้แหละข่าวมันข่าวมันมาคือ คือที่มันมา
ครับครับผมมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะพ่อเนาะ อาจจะมาสามตัวตรงๆก็ได้เพราะว่ามันเป็นสูตรที่คำนวณออกมาใหม่นะครับ มันอาจจะเดินดีนะครับผม ถ้างั้นก็ ขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้เนาะ
เออเอา
ครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับพ่อครับ
ก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของพ่อเขาตะแบกนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้เป็นสูตรล่างอย่างเดียวนะครับของคุณพ่อเนาะนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ